เมื่อสูงข้าอ้อยก็กูก็เมื่อในคาเดกะปาเวก็กว่าเลตางอันเป็นสายคมไพ่เต็มลงกว่าหมด เหนือเส้นตาง เหนือเหนือโหแน่เนาะ จำชาวไพ่ในหมอกครึ่งกิโลนี่ฮะ เป็นที่เราใน มาทำค่ะคาเดปากว่าเลนะ มาพยายามมาพยายใหญ่เลื่อนป่นน่ะมาจอม ที่เลยหัน ค่ะนี่ก็เป็นสี่แยก กาดแรงนะครับนะเดี๋ยวสี่แยกกาดแรง เมืองปายค่ะอันนี้ก็เป็นเช่นหน้าอำเภอ เดี๋ยวสี่แยกกาดแรงนะครับ จะมีโคมไฟจังไหน มีหนาวมีคม อันนี้ก็เป็นเมืองปายค่ะ อันนี้ก็เป็นที่อำเภอทางเข้าอำเภอนะ นี่เป็นเชียนนาอำเภอค่ะ อันนี้เป็นเชียนนาอำเภอ นะครับตั้งนานนี่ก็เป็นไฟเขียวไฟเหลือง อันนี้ก็เป็นไฟเขียวไฟเหลือง นะครับนะ อันนี้ก็เกิดที่ไฟเขียวไฟเหลืองกำ อ่าเนี่ยเดี๋ยวที่ไฟเขียวไฟเหลืองถนนคนเดิน กว่าแทงครับ อันนี้ลงกว่าตั้งนานนี่ก็จะเป็นห้องเฮียนปลายครับ ตั้งนานใน ตั้งขวามือนะตั้งขวามือเนี่ยจะเป็นห้องเฮียนปลาย เนี่ยก็ห้องเฮียนปลาย อ่านะมันมาจอดรถริมทาง
ทำไมรถใหญ่จอดเยอะจัง
อ่า อันนี้ก็ต่อกับถึงโคบนค่ะนะ หมอกครึ่งกิโลมีหมอกครึ่งกิโล นี่ก็ถึงปากตั้งเข้ารีสอร์ทแล้ว อันนี้ก็เดี๋ยวที่ปากตั้งเข้ารีสอร์ทเขา มาที่แพรวดาวขึ้นก่อนเนื้อโคเนี่ย ก็คำเปิดหมดก่อนเนาะให้ก่อนเนาะ เนี่ยครับโอ้เป็นไฟ เป็นใส่โคมไฟพุ่ง ยี่ เนี่ยทางตั้งได้เขาทำไปเปิดหมดกันในไฟนะ นี่ นะเจอที่เนี่ย อันนี้หกคนน้ำปลายนะครับเนาะ เจอที่ไหน ในเมื่อเลียวเนี่ยก็คามาอยู่ที่หกขวยหกโขนำปลายเหตุไทยนะ อันนี้เป็นใส่เทศบาลเป็นสายพัน เดี๋ยวที่หกโขนำปลายเนี่ยกว่าถึงสี่แยก สี่แยกไผ่แหลงอันที่สองที่สี่แยก สี่แยกของ กาดแล้งนะครับเนาะ นี่ที่เป็นโคมไฟของกว่านี่ที่เดียวนะ อ่าใครใครมาเหล่ก็มาเหล่เลยเนาะเมืองปายก็ ให้ คนเกินเหมือนจังกูปีเนี่ยมันเกินกับว่า ก็แค่นี้เอ็ดออดออด ก็ที่มีแข่งเมื่อปีในที่หมู่เทศบาลเพิ่น จัด แค่ไม่ครับทางนี้เขาไปเปิดไพ่กัน ครับกำไรก็คดีขึ้นมือที่รีสอร์ทกันนะ กำไรก็ลูกเหนือหกโขในที่ขึ้นมือที่เฮือน มือที่รีสอร์ทฮะ อ่าให้ฟังได้ โอ้ย อันนั้นก็ถึงปากตั้งเขารีสอร์ทเฮา นี่ครับรีสอร์ทเฮา นี่ ปานตะวัน เกสต์เฮาส์ ตั้งเขา <laughs> ตั้งเขารีสอร์ทเฮามืดทึกเทศบาลเขามาสายวัน เนี่ยความแตกต่างมันเทศบาลเขาดูแลประชาชนดูแลประชาชนก่อน ดูเอ๋อนี่ดีกว่า อันนี้ก็รีสอร์ทอ๋อ ดึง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 